แม่ไม่รักเดชาแล้ว ขอให้คิดถึงเงียบๆ ฟุ้งเจอเต้เหมือนฟ้าเปิด ได้ทำสิ่งที่ถูกต้อง เมื่อวันที่ 30 พฤษภาคม 2565 ที่รัฐสภา นางภนิดาหรือคุณแม่ของแตงโม ได้ให้สัมภาษณ์ภายหลังยื่นหนังสือเพื่อขอรับวัตถุพยานจากคณะกรรมาธิการสิทธิมนุษยชน สิทธิเสรีภาพ และการคุ้มครองผู้บริโภค วุฒิสภา โดยบอกว่ารู้สึกมีความหวังมากขึ้น แต่ก็ต้องทำตามระเบียบราชการ และรู้สึกดีใจที่แพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์ โรจนสุนันท์ สว ในฐานะกมธ.ได้มาช่วย นางภนิดายังกล่าวต่อว่าตนได้กล่าวขอโทษแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์ถึงเหตุการณ์ที่ผ่านมาตั้งแต่มีทนายเดชาเป็นทนายความ ซึ่งตอนนั้นตนไม่ค่อยได้พูดและไม่กล้าขัดใจทนายเดชา ส่วนกรณีที่ส่งพัสดุมายังกมธ.แต่ชื่อผู้ส่งพัสดุไม่ได้เป็นชื่อบังแจ็คตนไม่ทราบเรื่องนี้มาก่อน นางภนิดายังเล่าต่อว่าที่ผ่านมาตนไม่ได้คิดว่าเป็นคดีพิเศษ เนื่องจากไม่มีใครแนะนำและทนายเดชาก็ไม่ได้แนะนำโดยบอกตนแค่ว่าอย่าทำเดี๋ยวหาทางลงไม่ได้และย้ำอยู่ตลอดเวลาจนกระทั่งฟ้าเปิดและได้มาเจอนายมงคลกิจจึงทำอะไรทุกอย่างที่จะเป็นความจริงและเป็นสิ่งที่ถูกต้องซึ่งตนได้บอกกับแตงโมทุกวันว่าจะหาความยุติธรรมให้กับแตงโมให้ได้ถึงจะเหนื่อยแต่ก็ยินดีทำเพื่อลูกเมื่อถามว่าคุณแม่อยากฝากอะไรถึงทนายเดชาหรือไม่นางภนิดาก็หัวเราะก่อนที่จะบอกว่าเลิกคิดถึงคุณแม่ได้แล้วคุณแม่จ่ายค่าข้าวไปแล้วทำไมต้องปล่อยให้เป็นข่าวหลายวันคิดว่าทนายเดชาเป็นคนปล่อยซึ่งหากทนายเดชาคิดถึงคุณแม่ก็ขอให้คิดถึงแบบเงียบๆในใจซึ่งตอนนี้คุณแม่ไม่รักทนายเดชาแล้วไม่ให้เปอร์เซ็นต์แต่ยังคิดถึงอยู่สามารถคิดถึงกันได้ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ